ผลงานเสี่ยหมูภูเก็ตศึกวันวีรพลครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรากิโลเมตรที่2ครับประจำวันอังคารที่8กันยายน 2558 เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของดีเซลเล็กววันชัยเจอกับหนุ่มตรังน้อยส.สามชัยครับ ดีเซลเล็กววันชัยหรือว่าดีเซลเล็กวีระบ้านโพนี่คนเดียวกันนะครับ ตอนนี้มาฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอาคาเดมี่เป็นเด็กเก่งจากแดนใต้ทั้งคู่ครับ อ้าวตีเข่าซ้ายครับหนุ่มตรังน้อย กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการอภิศักดิ์ขำละเอียด แข้งขวามาครับ กระแทกหมัดซ้ายวางข้างซ้ายครับ ตัดล่างครับทางด้านของเจ้าหนุ่มตรังน้อยว่าขวาหลุดครับเจอขวาของดีเซลเล็ก กระแทกหมัด ตีเข่าซ้ายครับดีเซลเล็ก มวยคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก106 ปอนด์นะครับ ปล่อยตัวยกที่3มานี่เรื่องของตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ดีเซลเล็กนะครับต่อ 5-4 หนุ่มตรังน้อยก็ซ้อมอยู่ที่ มีนาโยธินครับ มาตรฐานทั้งคู่อ้าวแข้งแรกกับหมัด แข้งขวามาครับโอ้ย เสียจังหวะหน่อยครับอ้าวได้แข้งขวาคืนครับดีเซลเล็กเจอซ้ายของหนุ่มตรังน้อยครับเกี่ยวระวางแข้งซ้ายมีหมัดมาเสริมครับหนุ่มตรังน้อย ดีเซลเล็กขึ้นคอขึ้นคอแม่ยัดไส้ด้วยเข่าซ้ายเจอเข่าซ้ายคืน ตีขวาไปครับ แทงขวาโต้ขวางไว้เอาเจอซ้ายเอาคืนด้วยขวา ออกอาวุธน่ารักทั้งคู่เลยนะครับ ได้ทั้งขวาทั้งซ้ายอ้าวหมัด 1-2 แล้วแทงเข่าซ้าย ฟันศอกขวาครับหนุ่มตรังน้อยแข้งขวาครับ ดีเซลเล็กขยับเจอแข้งขวาคืนด้วยแข้งขวาครับเกี่ยวได้วางซ้ายคืน อัปเปอร์คัตไม่เข้าครับ ตีเข่าขวาอ้าวดันล้มครับโอ้โห เดินต่อครับดีเซลเล็ก โอ้ยแข้งซ้ายครับสวยครับ หนุ่มตรังน้อยสาดซ้ายยาวๆครับแล้วก็หมดยกที่3ครับ นี่แหละครับเสี่ยหมูภูเก็ตครับ เทรนทางด้านของเจ้าหนุ่มตรังน้อย โปรโมเตอร์เองก็อยากให้มวยชกสนุกแหละครับปล่อยตัวมาในยกที่4ครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ดีเซลเล็กวีระบ้านโพหรือว่าววันชัยต่อ 2-1เอาละครับห่มตีได้ครับอ้าวเจอยัดไส้เอา เขารอจังหวะอยู่แล้วครับจังหวะขาลอย ต่อยขวาลำตัววางแข้งซ้ายครับ รัดตีเข่าขวาครับหนุ่มตรังน้อยตีขวาครับดีเซลเล็กโต้เด้งตีเข่าซ้ายครับอ้าวดันดันมาไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มไม่เป็นไรแทง โอ้โหแต่ว่ายังขวางไว้ได้ครับดีเซลเล็ก เก็บค่าดูค่าชมได้ 419,640 บาทชาวต่างชาติ55 คนนะครับ มวยชกกันสนุกนะครับผลงานของเสี่ยหมูภูเก็ต อัปเปอร์คัตไม่ได้ครับไม่เข้าเป้าเจอแข้งขวาอ้าวแค่วางขวาคืนครับโอ้ดีเซลเล็กนี่ได้ทั้งขวาทั้งซ้ายครับ ตัดมา แข้งขวาครับหนุ่มตรังน้อยเจอซ้ายคืน ฮุกขวาครับวางแข้งขวาเจอซ้ายวางซ้ายแทงเข่าซ้ายครับดีเซลเล็ก โอ้ ออกอาวุธน่ารักมากครับ ตีเข่าขวาครับหนุ่มตรังน้อยดีเซลเล็กสกรูถอยหลังก็แทงซ้ายครับ เอาเสียบขวาเจอขวาของหนุ่มตรังน้อย อัปเปอร์คัตครับ วางซ้ายครับ ตัดล่างครับแม่มีล่างมีบนครับเสียบเข่าซ้ายครับดีเซลเล็ก ลองกำลังลองกำลัง ทุกวันนี้มวยเข่านี่แทงอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องรอเรียกว่า ต้องมีลงมีเหลี่ยมอะไรมาช่วยด้วยครับ หมัด 1-2 ครับโอ้โหหมัดแม่นมากครับกำปั้นซ้ายอีกทีหนึ่งแข้งขวาครับ เอาละครับทำได้ดีครับหนุ่มตรังน้อยเอาฮุกขวาเจอแข้งขวาของดีเซลเล็ก โอ้โหยัดไส้ด้วยเข่าซ้ายยัดไส้มาอีกทีหนึ่งครับหนุ่มตรังน้อยเด้งตีเข่าซ้าย ตีขวาโต้ขึ้นด้วยขวาเอาพลิกหัวทิ่มหัวทิ่มโอ้โหแต่สุดท้ายตัวเองไปอยู่ข้างล่างครับ ถือว่าเสียหายครับ แข้งขวาไป โอ้ต่อยลำตัวครับเจอแข้งซ้ายครับ ซ้ายมาเอาซ้ายคืนเก็บอาวุธได้ครับหมัด 1-2 ครับหนุ่มตรังน้อย ดีเซลเล็กรัดตีเข่าขวา เสียบซ้ายครับหนุ่มตรังน้อยโต้ แทงซ้ายมาครับหนุ่มตรังน้อยดีเซลเล็กขวาครับ พยายามจะดันจังหวะแทงครับ แทงกันไม่ชัดเจนครับกรรมการแยกออกมาครับกรรมการอภิศักดิ์ กำปั้นครับเจอแข้งซ้าย แข้งซ้ายมาครับ กระแทกหมัดเอาจะรอบวกศอกครับดีเซลเล็กเอาพลิกมาตีเข่าซ้ายครับหนุ่มตรังน้อย เจอเข่าซ้ายของตีขวาไปขวาโต้เอายัดไส้สวยครับโอ้ลูกยัดไส้วันนี้ทำงานได้ดีมากครับดีเซลเล็ก คนละเข่าครับก่อนจากครับ หมัด 1-2 ครับแม่หมัดเจอแข้ง โอ้หมดยก3ขึ้น4นี่20ช่วงตัวครับ อยู่ที่ทางด้านของดีเซลเล็กวอวันชัยนะครับ ได้เปรียบ ละครับ ค่อยๆกินไปทีละนิดทีละนิดอ้าวล้มลงไปครับ บันทึกสุดท้ายต้องมีหมัดครับ หมัด1 2 3ครับอ้าวล้มไป2รอบเอ้าโอ้โห ตัวเองหัวทิ่มอีก หมัดมาครับดีเซลเล็กก็รอถีบ ได้ฮุกขวา เตะหลุดครับ ฮุกขวาครับ หมัดไม่ถึงครับแข้งมันยาวกว่าครับ กระแทกไว้ดีเซลเล็กถีบครับทำลายจังหวะ หนุ่มตรังน้อยแม่จะต่อยไม่แม่นแล้วครับ แทงเข่าซ้าย เด้งตีขวาครับดีเซลเล็ก เตรียมตัวมาดีมากครับทั้งคู่เลยครับ ออกอาวุธกันไม่หยุดครับ ถีบทำลายจังหวะไว้ครับดีเซลเล็ก แข้งซ้ายครับเสียงดังเพี้ยแล้วก็ในครับ ไม่โต้ด้วยแล้วครับทางด้านของเจ้า หนุ่มตรังน้อย ช่วงท้ายๆก็ยังพยายามอยู่ครับ กรรมการอภิศักดิ์แยก หมดยกครับหมดยกที่5กรรมการให้คะแนน3ท่านนี้มองไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เกลิกไกลเกลาเกลี้ยงบุญพาปรากฏผลและวิสุทธิ์ยิ่งอุปการ ตามภาพตามสายตาครับ มารอให้ชูมืออยู่แล้วครับดีเซลเล็กวอวันชัยครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนหนุ่มตรังน้อยสอสามชัย